เอาละครับผมสำหรับในคลิปนี้นะครับผมเฮาก็สิไปแก้ไขอีกคือเก่านะครับมันโอ้เป็นแห้งหลายเติบอยู่นะครับเนาะหลักสิบบนสูตรหาโตนะครับผมสำหรับใน ที่เฮาลงให้เพื่อนๆไปในก่อนหน้านี้เนาะนะครับก็คือตัวนี้นะครับเนาะตัวนี้นะครับ คำนวณผิดนะครับเพื่อนๆว่าโอ้ย สูตรหาตัวกับผิดภาษาเนี่ยสามตัว การคำนวณสามตัวนี่ยังผิดอยู่ปะนะโอ้ยเป็นหลายเติบอยู่นะครับ ปวงเปลือไปทั่วทิพย์ทั่วแดนนะครับเนาะนะครับเอาสำหรับใน คลิปนี้เฮาก็สิมาแก้อีกคือเก่านะครับเนาะมาแก้ตัวนี้นะครับก็คือหลักสิบสูตรสามตัวนี้ไอ้สูตรห้าตัวนี้นะครับสูตรห้าตัวเรียงแต้มนี่เนาะนะครับผมนี่นะครับเนาะในสูตรนี้นะครับในงวด ที่เฮาลงไปเพื่อนๆนี่เฮากับคำนวณผิดอีกคือเก่านะครับเนาะเลขห้าตัวนี้เป็นสูตรเรียงแต้มนะครับก็จะมาหลักสิบนะครับสิบบนเนาะหลักสิบบนนะครับจะมาหลักสิบบน นะครับในเลขสูตรนี้เนาะจะมาหลักสิบบนนะครับ มาหลักสิบบนแบบนี้นะครับเนาะ ในเลข ห้าโตเรียงแต้มนะครับ การคำนวณก็ใส่เลขสามตำแหน่งก็ยังผิดอยู่นะโอ้ยนะครับเป็นไรอยู่นะครับ ในงวดล่าสุดนี้นะครับได้ไปที่5 6 7 8 9เนาะก็มาที่เลข5นะครับ ในงวดที่ผ่านมาเอาหลักพันหลักหมื่นบวกหลักสิบหลักหน่วยบนบวกหนึ่งคงที่นะครับมันก็จะได้เลขออกมาเป็นตัวนี้เนาะ5บวก0ก็จะเป็น5นะครับ5บวก9เป็น4 4บวก1เป็น5นับไปหาตัว5 6 7 8 9นะครับ แล้ววันที่นี่สำหรับในงวดนี้นะครับเนาะ <laughs> เอาเบาหลักสิบมาใช้นะครับเพื่อนเนาะเอาตั้งแต่หลักหน่วยเพื่อนว่านี่ หลักหมื่นเลข5หลักหน่วยเลข2ว่าซั่น มันกับบ่มันบ่เบิดบ่ครบเนาะเนี่ยนะครับเนาะมันต้องมีหลักสิบนำนะครับต้องมีหลักสิบบนด้วยนะครับเนาะใส่หลักสิบบนเข้าไปนะครับ มันต้องใส่หลักสิบบนเข้าไปตัวนึง นะครับก็จะได้5บวก5เป็น0 0บวก2ได้2 2บวก1เป็น3นะครับได้3นะครับเนาะ เยอะ โอ้ยหลายอย่างหลายแนวแห้งนะครับรถพิษไปวัดส่วนนะรถป่ะนะครับ นะครับเนาะ เดี๋ยวเราก็สิมาแก้ไขเนาะ นะครับ ได้ไปที่เลข3นะครับ3ได้ไปที่เลข3ไปอีกหนึ่งเป็น4ไปอีกหนึ่งเป็น5ไปอีกหนึ่งเป็น6ไปอีกหนึ่งเป็น7นะมันหาตัวเนาะ นะครับ มันจะได้ต้องมาเป็นตัวนี้เนาะ3 4 5 6 7นะครับงวดที่ผ่านมาเนี่ยกับพันนะครับ งวดนี้3 4 5 6 7เอาละนะครับเนาะ ตัวไหนจะมานะครับเนาะตัวนี้จะมานะครับ ในเลขชุดนี้เนาะนะครับ ถ้าเราเอามาเทียบใส่กับตัวนี้นะครับเทียบใส่กับหลักสิบนะครับหลักสิบนี่ครับโอ้ยพ่อยผิดไปทำกันหมดนะครับเนาะ ทำให้เราเก็บ นะครับ นะครับเนาะโอ้ ฟ้าก็มาเลยตื่นเท่ามาแล้วนะครับฟ้ามืดมาล่มมานะครับแค่ฝนที่ตกแล้วนะครับ 3 4 5 6 7นะครับ 3 4 5 6 7เอาบานนี่ ตัวส้นตัวไหนเนี่ยบาน ในหลักหน่วยนะครับนะหน่วยเอ้ยในหลักสิบนะครับหลักสิบ อันนี้เป็นหลักสิบเนาะ3ไม่มี มีแต่4นะ4มี4นะครับ เอาปากกาตัวนี้ดีกว่ามันบอก มันถึงมันบอก นะครับ เราต้องเปลี่ยนเป็นปากกาตัวนี้เลยนะนี่นะครับ ถ้าเราเอาหมึกซึมนะมันก็สีเยิ่มเนาะ ตัวนี้นะครับ แต่ว่าตัวนี้ออกดีแต่ว่าบ่แดง ตัวนี้สีออกดำๆเนาะ มันบ่สีแดงเนี่ยออกคำๆเนาะ ชน4ชน5ชน7นะครับ9กับ1บ่ชนเนาะนะครับ ก็จะชน4 5 7พะนะ เอามาสิจอมแท้ ไม่ตัดไปแต่มากก็สิเบิดละบาดตัวเลขก็ได้4 5 7พะนะ4 5 7ได้3ตัวได้บัดเนี่ย นะครับ ในหลักสิบนะครับ4 5 7 3ตัวเด่นมาร์กสีไว้ก่อนนะครับ ถ้ามาร์กสีคือล็อกเลยนะถ้ามาร์กสีแสดงว่าล็อกแล้วนะครับ แต่บางงวดที่ผ่านมามาร์กสีล็อกบอยู่นะครับ 4 5 7มาร์กแล้วนอกล็อกแล้วนะครับ ล็อกไว้แล้วนะครับก็คือหลักสิบงวดนี้นะครับเนาะก็จะเป็น4 5 7นะครับ4 5 7นะครับ แต่ยังไงก็ดีนะครับเนาะในส่วนหลักของเฮามันก็จะเป็นส่วนนี้แหละนะตัวนี้เนาะ ตัวนี้4 5 7 9 1นะครับ ในหลักสิบนะครับ เอาสูตร5ตัว3 4 5 6 7นะครับ เราจะคอยมาเบิ่งในวันนี้นะครับว่า เลข คู่ขี้ของเรานะครับ คู่ขี้ของเราจะได้ไปที่ตัวใดเนาะ คู่ขี้จะได้ไปที่ตัวใด แล้วคู่ขี้นะครับ คู่ขี้ในหลักสิบเนี่ยมันจะมีอยู่2สูตร มี2สูตรนะครับเดี๋ยวก็จังค่อยเอาไว้เพราะคู่ขี้มันก็บ่ค่อยแน่นอนนะ เราก็จังค่อยเอาไว้ท้ายสุดท้ายก็ได้หรือว่านะครับเดี๋ยวเรามาเบิ่ง เป็นเลข ล้านเปอร์เซ็นต์เนาะนะครับล้านเปอร์เซ็นต์ นะครับ ล้านเปอร์เซ็นต์นะครับในงวดที่ผ่านมานะครับก็ได้ไปที่2 3 4นะครับ2 3 4นะครับกามา2นะครับ2 3 4 3ตัวนี้มา2นะครับ แล้วก็มา3นะครับมา2ตัวเนาะ นะครับ มา2ตัวนะครับล้านเปอร์เซ็นต์ของเรานะครับก็มาที่3 5 2นะครับ3 5 2ตัวนี้นะครับถ้าเป็น2 3 5นี่มา3ตัวเลยนะครับแล้วก็2 0ก็จะมาที่2มาที่3นะครับแล้วก็มา2ล่าง แต่ตัวที่มันเดินเนี่ยก็ตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวสูตรที่3เนี่ยนะครับในสูตรที่3นี้เป็นสูตรที่เดินดีนะครับสำหรับในเลขที่เดินมาเรื่อยๆนี่นะครับ จะเป็นสูตรที่3นะครับ3 9 7 2งวดที่ผ่านมานะครับ เอางวดนี้นะครับ3สูตรนี้ส้นจะได้เป็นตัวใดเดี๋ยวเราจะค่อย มาเบิ่งกันนะครับในคลิปต่อไปเนาะนะครับ สำหรับในคลิปนี้นะครับมาแก้เลขกันเพื่อนเนาะ นะครับเอาแก้ไขให้เป็นที่เรียบร้อยนะครับโอ้โดยผิดไปเบิดเอาโหลดไปนะครับเนาะ ถ้ากันในแบบไหนมุนเละเลยวะนะครับเนาะนะครับเพื่อนๆเพื่อนกับโอ้ยไปสั่นมานะครับเพื่อนคอมเมนต์มาเนาะ เลข5ตัวเจ้ามันก็ผิดไปสั่นว่าเฮ้ยไปสั่นว่า ผิดจังไดเนาะว่าเนาะ5ตัวว่าสั่นว่าคือตำแหน่งคือประมวลผล3อันนึงว่าสั่น มาเบิ่งโอ้ผิดอีดีนะครับผิดจริงๆนะครับเนาะมันจะต้องได้ตัวนี้นะ3 4 5 6 7เลขตัวนี้สวยนะเพราะวันเป็นอย่างมันเรียงแต่มันเลยสวยนะครับ4 5 6 7นะครับ นี่นะครับ5ตัวนี้น่าสนใจมากเลยงวดนี้นะครับ แต่ตัวที่ชนเนี่ย4 5 7 4 5 7ตัวเดิมบ่ นะครับที่อยู่ประมาณ2ตัวนี้ละ4นะประมาณ2ตัวนี้เนาะ ประมาณ2ตัวนี้นะครับตัวที่มีความที่น่าจะเป็นนะครับ2ตัวนี้4กับ7 2ตัวนี้ความน่าจะเป็นเพราะหามันเป็นแล้วเด้ นั่นมันมาตัวเก่าอยู่บ่นะครับตัวเก่าก็มีโอกาสนะครับมีสิทธิ์เคลื่อนแต่มันน้อยนะครับน้อยเนาะนะครับแต่ว่า2ตัวนี้มีสิทธิ์ก่อน5กับ7นะครับ5กับ7นะครับ คือมันสิเป็น แต่ว่าขันจับคู่กันแล้วมันจะมี4 4 5 5 7 7เด้ นะครับเลขมันจะมี4 4 5 5 7 7นะครับที่จับกันแล้วนะครับเนาะนะครับ นี่ครับจับคู่กันแล้วมันจะมี4 4 5 5 7 7นะครับ จะมี4 4ตรงนี้ แล้วก็มี5 5แล้วก็มี7 7เนี่ยนะครับ นี่เนาะ นะครับ เอานะครับผมสำหรับในคลิปนี้นะครับแก้ให้เพื่อนเป็นที่เรียบร้อยเนาะสำหรับหลัก10สูตร5ตัวนะครับแก้เรียบร้อยแล้วนะครับเนาะเอาฝนก็สิตกนะครับเอาแอดก็จะไว้เพียงส่ำนี้นะครับเนาะเอากี่ล้านเพื่อนไปเลยนะครับเพื่อนเนาะเอานะครับในคลิปต่อไปจังว่ากันนะครับสำหรับล้านเปอร์เซ็นต์ของเราจะได้ในตัวใดในงวดนี้นะครับเนาะสำหรับคลิปนี้ล้านเพื่อนไปเลยสวัสดีครับ